ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าวันนี้ผมจะไม่ใช่หมา husky อีกแล้วฮะ วันนี้ผมกับพี่ร็อคจะกลายเป็นแมงมุม แมงมุม ไอ้แมงนักเกียรติขาเยอะๆ ใช่ ผมจะไปเป็นแมงมุมฮะ เขาว่ากันว่าแบบนี้เราจะกลายเป็นแมงมุมได้ เราจะต้องสร้างรังของเราให้ใหญ่โต และก็เก็บแมลงมากมายไปป้อนให้ราชาฮะ และก็พัฒนาบ้านเราให้ใหญ่เบ้อเริ่มหึ่มเป็นเมืองแมงมุมสุดไฮโซ บ้านของหมากับพี่ร็อคจะเป็นยังไงอะไปดูกันเลยโฮ้ยพี่ร็อค
<laughs> มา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 โง่เราเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เออดูเราดิพี่ร็อคเราเหมือนเต่าอ้วนแต่จริงๆแล้วเราเป็นแมงมุมนะพี่ร็อค
<laughs> เอ๊ะแมงมุมเหรอแมงมุมมีแปดขาไม่ใช่เหรอ
นั่นดิพี่ร็อคขามันหายไปไหนอะ
เฮ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะ
พี่ร็อคเกมนี้เราจะต้องสร้างรังอันใหญ่บึ้มเพื่อจะจับแมลงมาเลี้ยงราชาแมงมุมนั่นน่ะเขาอยู่บนนั่นพี่ร็อคเห็นเปล่าอยู่หน้าเขาดิฮะ
เฮ้ยหน้าเขาฟุ้งฟิ้งมากเลยอ่ะ
หน้าเขาบองแบวมากเลยพี่ร็อค
<laughs>
ประเด็นนะพี่ร็อคผมต้องสร้างของผมพี่ร็อคต้องสร้างของพี่ร็อคเฮ้ยผมจะต้องได้รังที่ใหญ่กว่านี่ไงพี่ร็อคดูดิเนี่ยเราได้แมลงหนึ่งตัวแล้วพี่ร็อคแบกแมลงมาเร็วนี่เราเอาแมงวันไปป้อนราชานี่ฮะ
โอ้โห ราชาเขาตอบแทนด้วยการให้ใยแมงมุมมาสองร้อย
นี่ไงแล้วเราก็มากระตอกกระตอกกระตอเพิ่ม
เฮ้ยมาโง่ของฉันมีมีไข่ด้วยอ่ะ
โอ้ไข่มันจะเป็นลูกกระจอกพี่ร็อค
อ๋อเหมือนแกเลย
นี่ไงเราจะเปิดแมงมุมมาช่วยได้เพิ่ม
<laughs> อ๋อ
โยยพี่ร็อคหมาได้ super spider
สุดยอด
หน้าตามันเหมือนเซนิกาเมะโปเกมอนเลยพี่ร็อค เอิมพี่ร็อคหมาไม่ค่อยโลภเท่าไหร่เลยพี่ร็อคแมลงเต็มหลังเลยพี่ร็อคเดินมานี่ดิ
<laughs> แกเป็นหมาแบกหาม
พี่ร็อคดูดิ
<laughs> เฮ้ยสรุปแกเป็นหมาหรือแมงมุม
ผมเป็นหมามุมดูดีมีหอคอยแมลงอยู่หลังผมด้วย
เฮ้ยหมาโง่ทำไมแกแบกได้เยอะจังวะฉันอยากรู้ว่ามันแบกได้เยอะสุดเท่าไหร่
ลูกพี่ลองดิ
ได้เลยนี่ดูดูแมลงบนหลังฉัน
นอนพึ่มเลยพี่ร็อค
ฉันมีหนอนบนหลังด้วยนะแล้วฉันก็มีหนอนตรงอื่นด้วยนะหมาโง่
เฮ้ยตรงนั้นหมาก็มีหนอน
<laughs> อะไรอะไรหมายถึงตรงไหน
เอามาจึงเอาเอา
เออเออคิดคิดคิดไม่ออก
เอา เอาเอา เฮ้ยพี่ร็อคผมสร้างบ้านใหญ่ขึ้นแล้ว
อุ้ยหมาโง่ทำไมแกสร้างเร็วจังวะ
มาเก่ง หมาเชี่ยวชาญพี่ร็อครู้ไหมเวลาว่างหมาก็หาแมลงกินเหมือนกันดูดิ
เดี๋ยวนะแกเป็นหมาแกกินแมลงได้ด้วยเหรอวะ
หมากินทุกอย่างอะ
กินแมลงเสร็จแล้วเป็นไง
ขี้แตกอะ พี่ร็อคหมาได้แมงมุมสีชมพูมุ้งมิ้งพี่ร็อคแมงมุมผมขยันขันแข็งมากดูดิวิ่งปืดวิ่งปาด โอ้ legendary พี่ร็อคไข่ legend แต่ว่าใช้ตั้งสี่ร้อยกว่าใยอะหมามีแค่สี่สิบหกใยฮะ
มาโง่ฉันมีอะไรจะบอก
ว่าไงฮะ
ฉันได้แมงมุมที่กระจอกที่สุด
สมน้ำหน้า
One minute, thirty-seven seconds later.
เฮ้ยพี่ร็อคหมามีตังเปิดไข่ legend แล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงรอฉันด้วยฉันจะให้คำสาปแช่งเอ้ยคำคำอวยพรแก
เฮ้ยพี่ร็อคอย่ามาสาบแช่งหมา
เกลือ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 
นี่นะ ไข่ legend เยอะ พี่ร็อคหมาได้ตัวซ้ำเลยอะพี่ร็อคอะ
<laughs> เป็นไงล่ะคำอวยพรของฉัน
พี่ร็อคอะแต่อย่างน้อยมันก็เป็นเป็นเป็นลูกกระจอกที่มีความสามารถไม่เกินมันของพี่ร็อคเออไหนไหนผมขอดูลูกกระจอกพี่ร็อคหน่อย
กระจอกสุดทั้งหมด
เดินช้าเป็นเต่าเลยพี่ร็อคดูของผมดิพี่ร็อคดูลูกกระจอกผมดีดิวิ่งเร็วเป็นเดอะแฟตแฟว
ไม่ดูเว้ยไม่อยากดูไม่ต้องมาโชว์
พี่ร็อคผมมีอะไรบอกเราเดินบนน้ำได้ด้วย
เฮ้ยมังโง่เราเป็นแมงน้ำเหรอวะ
นั่นดิฮะเราเป็นแมงมุมพิเศษฮะเราว่ายน้ำได้ ผมฟักไข่ common ได้อีกแล้วพี่ร็อคโอ้ว้าวตัวเดียวกับพี่ร็อคเลยฮะกระจอกสุด
<laughs> เหมาะกับแกแล้วเฮ้ยหมาโง่แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ไข่ legend แบบแกบ้างวะ ไม่เห็นมี spawn มาให้เปิดบ้างเลยไข่ legend เนี่ย
เฮ้อพี่ร็อคที่น่าสงสาร
ชีเฮ้ยเฮ้ยหมาโง่ในที่สุดในที่สุด
ในที่สุดเลยฮะ
ในที่สุดไข่แรกก็มา spawn ในบ้านของฉัน
เอ้ยหมาก็มีแต่หมายังไม่มีตังค์
<laughs> ฉันมีแล้วสามร้อยกว่าบาทจัดไป
เอ้ยพี่ร็อครอด้วยผมจะไปสาบแช่ง
เอ้ยไม่ทันละ <laughs> ฉันเปิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดนี่ฉันได้ Flaming Spider
เย้ยแมงมุมติดไฟ ทุกคนดูดิดูหน้ามันดี
น่ารักมีไฟด้วยแต่เฮ้ยมันไม่ทำงานเลยว่ะหมาโง่
พี่ร็อคมันตายแล้วล่ะผมว่า
<laughs> มันไม่ยอมทำงานอ่ะพับแล้วไปละ
อ๋อนั่นไงมันไปแล้วพี่ร็อคไหนโอ้โห
เฮ้ยเดินเร็วด้วยสุดยอด
ของผมเร็วกว่า
เฮ้ยหมาโง่ไหนอัปเดตหน่อยดิว่าบ้านแกไปถึงไหนแล้ว
นี่บ้านผมถึงตรงนู่นแล้วพี่ร็อคเดินไปดูดิผมพาแมงวันไปด้วยตัวหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยหมาโง่อีกนิดเดียวเราจะถึงฟากฝั่งกระโนดแล้ว
ใช่ฮะถ้าเราถึงประตูตรงนั้นมันจะเป็นไรอ่ะผมก็ไม่รู้
เฮ้ยมันจะเป็นประตูมิติพาเราไป multiverse หรือเปล่า
ไม่นะ ไม่นะ
อีกนิดเดียวหมาโง่
ไม่นะไม่นะ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเท่านั้น
อีกนิดเดียว
ไม่มีตังค์แล้วครับพี่ร็อค
<laughs> งั้นก็ไปเก็บแมลงกัน
ได้เลยค่ะ เฮ้ยพี่หลักผมมีไข่ legend มาอีกแล้วครั้งนี้ผมไม่รอพี่ร็อคสาวแล้วผมรีบกดก่อน
เกลือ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 
ผมอยากได้สีลุงอะเย้ยพี่ร็อค money spider
โอ้โห
มันคืออะไรอะ
ชื่อดูร่ำรวย
ดูดิแมงมุมเงินพี่ร็อคดูดิเงินกระชิงเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยสุดยอดอยากได้บ้างอะ
มันทำอะไรได้อะเฮ้ยแต่เหมือนหมาเงินเพิ่มพี่ร็อค
จริงเหรอ
ว้าว
ชี้
มาได้ของด
ทำไมกูเกลือเกลืออยู่คนเดียว
ี ฮ่าเอ้ยพี่ร็อคหมาขยายรังจนทั่วแล้วเหลือแค่จุดสุดท้าย
เอ้ยฉันก็เหมือนกันใช้สามร้อยใยแมงมุม
พอมาเปล่า
พร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานโอ้เย่เบบี
ลุยเลยเยอะพี่ร็อคประตูมันคือประตูอะไรเราลองเข้าเปล่า
เฮ้แกไปก่อนเลย
ลูกพี่ไปก่อนเลย เออ
<laughs> เอาแล้วนะพร้อมกันนะหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
จ้า เยอะพี่ร็อคมันเป็น world โลกที่สองแล้วปลดล็อก
Wild West เนี่ยเหรอบ้านกูหาย
เริ่มใหม่หมดเลยพี่ร็อค
บ้านกูหายไปหมดเลย
และนี่พี่ร็อคเป็นบ้าหอบฟางที่ไหนอะฮะ
<laughs> เป็นคอนโดแมลง
พี่ร็อคย้ายบ้านเหรอฮะ
จะจะเอาไปขาย
เฮ้ยแต่ลูกน้องเรายังอยู่พี่ร็อคดูดิลูกกระจอกก็ตามมา
<laughs> เฮ้ยจริงด้วยเอ้ยงั้นเราต้องสร้างใหม่เหรอมังโง่
เอ้ยพี่ร็อคมันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นตะบองเพชรอะเฮ้ยเท่ระเบิดเลยแล้วเงินเราก็ยังอยู่มีแมลงใหม่ด้วยพี่ร็อคมีกิ้งก่ามีจิ้งจกพี่ร็อคดูดิหมาแบกมาให้ดูเนี่ย
ไอหมาโง่ความยุติธรรมคืออะไรวะ
ทำไมอะฮะ
ทำไมไข่ใบแรกที่ spawn บ้านแกมันเป็นไข่ rare และของฉันไปเป็นไข่ common
มาโชคดีไง พี่ร็อคดูดีมันคือจิ้งจกใช่ไหมอะ
อีอีไปเลยไป
พี่ร็อคดูดีหมาแบกจิ้งจกมา
โอ้ย ฉันก็มีฉันก็มีจิ้งจกติดหลัง
ในนาราชากินจิ้งจกเลยฮะ
เอาไปเลยหมาโง่เมื่อกี้แกบอกว่ามันคือตัวอะไรนะไอที่อยู่ตามแมปของเราเนี่ย
ผมว่ามันคือจิ้งจกเนี่ยพี่ร็อคเดี๋ยวผมพาไปให้ดูผมแบกจิ้งจกมาเต็มเลย
มันไม่ใช่จิ้งจกเว้ยหมาโง่มันคือแมงป่อง
พี่ร็อครู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงมันมีขาด้วยแล้วมันอยู่ในแมปทะเลทรายในทะเลทรายมีจิ้งจกเหรอ
พี่ร็อคดูข้างบนดีตัวที่อยู่บนหัวผมมันมีขาที่ไหน
พอตอนที่เราแบกมันขาหายไปแล้วไงแต่ว่าตอนที่มันอยู่ในแบบอะมันมีขาโว้ย
มันคือแมงป่องเหรอฮะ
<laughs>
เฮ้ยพี่ร็อค
แมงป่อง
นี่ไงไข่ legend ขึ้นบ้านพี่ร็อคแล้ว
เฮ้ยในที่สุดเอา
ในที่สุ
โอ้ yeah baby แต่แต่กูไม่มีตังค์อะ
ดอ่ะ เออสุดยอดเลยฮะลูกพี่
<laughs>
นี่หมามาเป็นสักขีพยานแล้วลูกพี่เปิดเลย
มาแกมันร่วมสาบแช่งเอ้ยร่วมยินดีกับฉันได้เลย
เกลือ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  เกลือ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 
ขอดีๆแม่งมุม เย้ Legendary Spider ตื่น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 
เป็นไงอะผมอยากเห็นเย้ยตัวอะไรยะ
โอ้โหสุดยอด วาร์ปได้ด้วยโอ้โหเดินเข้าเร็วสุดยอดโอ้โห
หูพี่ล็อก หล่อเท่
นี่ เลท่อมากดูดิโอ้โหทำงานโคตรไวสมค่า
โอ้ขยันขันแข็งมากฮะ
เอออย่างนี้คุ้มค่าข้าวหน่อย
เจงเป้งฮะพี่ล็อก
นี่แล้วก็ common ก็มา spawn อีกตามเคยกูไม่เปิดแม่งละ
เอ้ยพี่ล็อกผมแบบว่าขยายอาณาจักรจนไปถึงตรงประตูแล้ว
อ้าวพอดีกันเลยฉันก็เหมือนกัน
ไปเปิดประตูกันพี่ล็อกนี่ทุกคนด่านนี้มันแรงมันเยอะมากเลยดูดียุบยับไปหมด
สรุปมันเป็นแมลงนะไม่ใช่จิ้งจกทุกคน
นั่นแหละฮะ
<laughs>
นี่อันสุดท้ายเจ็ดร้อยห้าสิบว้าว
เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยไหมหมาโง่
มามาเปิดไปแล้ว
อาจจะไม่ล็อกกันเลยอ่ะมาคราวนี้เข้าพร้อมกันเหมือนเดิมโย
จ้า Winter World พี่ล็อก
โย้ย
โลกที่สามพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
จ้า เฮ้ยพี่ล็อกหนอนหนอนแข็งหนอนสีฟ้าหนอนแช่แข็งอะพี่ล็อก
เฮ้ยแมลงสาบน้ำแข็งว่ะหมาโง่ของโปรดแก
อีเทิบมัน
ทุกอย่างสีฟ้าหมดเลยแบบนี้
นี่มันแมปแห่งหิมะตั้งมาหมดแล้วพี่ล็อกโอ้ยพี่ล็อกมันแพงขึ้นเรื่อยๆอะ
โอ้โหหมาโง่คราวนี้ช่องแล้วเป็นร้อยเลย
เอ้ยพี่ล็อกหมามีแลเอกมาสปอนด้วย
เฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้โห
หมาไม่มีตังค์พี่ล็อก เฮ้อเฮ้อ ฟาร์มแป๊บ
Few minutes later.
นี่น่ะชนให้มันตกทะเลไปเลย
ไอหมาเงอดูดิ
ไม่นะ มาเงออะไรเหรอ
หมาเงอ legendary egg มัน spawn อีกแล้ว
สี่พันหกแน่พี่ล็อก
ไม่เป็นไรกรวยไปเลย เฮ้ย
เกือกเกือกเกือก
นี่ไงฉันได้อันเดียวแกเลยหมาโง่
ตัวไหนอ่ะ
Money Spider
โอ้เต่าเรียกเงินเอ้ยไม่ใช่เต่า แมงมุมเรียกเงินน่ะ
ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนเต่าที่มีหกขาก็ตาม
ใช่ฮะผมสับสนกับเต่าเล็กน้อย
มาเงอร์แกใกล้ที่จะเปิด map ไปถึงมิติต่อไปได้อย่าง
เหลืออีกตั้งครึ่งทางฮะลูกพี่
เฮ้พอๆกันเลย
ด่านนี้มันแพงอ่ะมันอัพแพงมากฮะทุกคนขอเวลาพวกเราสามปีฮะเดี๋ยวเจอกันเย้ยพี่ล็อกมี snowman ด้วยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักไม่เหมือนแกเลยน่าเกลียด
อ่ะ เอ้ยพี่ล็อกดินแดนน้ำแข็งผมสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแกสร้างมาถึงตะมูติมิยางประตูมิติ
ถึงตะมูไม่เปียแล้วฮะ
เออใช้ตั้งห้าพันนะเนี่ย
ผมมีหมื่นห้า
โอ้รวยนี่หว่ามาโง่ฉันก็มีแล้วไปสร้างกันเลย
จ้าประตูมาแล้วอันเบลเลอร์เลย
เข้าเลยไหมล่ะ
Let's go เย้ยพี่ล็อก ocean มหาสมุทรไหนอยากรู้มันหน้าตาเป็นไงอ่ะโอ้พี่ล็อกมีปะการังด้วย
เย้ยแล้วก็มีแบบว่าเหมือนเป็นฟองน้ำ
เอ้ยน่ารักอ่ะพี่ล็อกมันมีแมงน้ำเต็มเลยอ่ะ
เออแมงกะน้ำสีฟ้าๆเต็มไปหมดเลยหมาโง่
พี่ล็อกผมมีอะไรจะบอก
ว่าไง
เหมือนว่าเราสามารถแต่งตัวกันได้ด้วยอ่ะ
โหเล่นมาขนาดจะจบเกมแล้วเพิ่งรู้
ใช่ฮะเฮ้ยพี่ร็อคที่นี่มันมีแมลงแบบใหม่ดูดิ
เฮ้ยที่อยู่บนหลังแกเปล่า
ใช่
โย้ยเรืองแสงได้ด้วย
เหมือนหิ่งห้อยเลยพี่ร็อค
เอ้ยน่ารักน่ารัก
หล่อเท่ราชาฮะเอาไปกินเลยฮะ
<laughs> โอ้
พี่ร็อคผมอยากเปลี่ยน skin แล้วอ่ะ
ได้งั้นเราเข้าไปห้อง skin กันเถอะ
มันอยู่ไหนอะ
นี่เราไปกดตรงคำว่า skins
เอ้ยแต่ตรงนี้ก็มีไม่ใช่หรอดูดิพี่ร็อคมีแมงมุมหัวแมว
เออนั่นแหละได้เหมือนกันจะกดปุ่มจะเข้าห้องก็ได้เหมือนกัน
เข้าห้องโอ๊ะเข้าไงอะขอเข้าหน่อย
เข้า เข้าไม่ได้ว่ะหมาโง่ <laughs> อ่ะลองกดปุ่มแล้วกันนะหนึ่งสองสาม
จ้ะ
เย
เยอ้ะมีแต่
ย
skin อะไรไม่รู้ประหลาดเต็มไปหมดเลยทุกคน
ดูดิหมาโง่
มี skin หุ่นยนต์ skin ปลาก็มีพี่ร็อคดูดิมีหางด้วย
หมาโง่ skin นี้ล้านหนึ่ง
โอ้โห แมงมุมทองคำเฮ้ยพี่ร็อคมีแมงมุมกล้วยด้วยน่ารักอ่ะ
แกมีตังค์เท่าไหร่
ผมมีหมื่นสองฮะ
เฮ้ยเราใส่ skin อะไรได้บ้างเนี่ยเอ้ย skin ผึ้งน่ารัก
โอ้ skin พวกนี้ต้อง rebirth ก่อนพี่ร็อค
อันนี้ไม่ต้องหมาโง่
พี่ร็อคจะเป็นผึ้งเหรอ
แกอยากเป็นอะไรอะ
ผมอยากเป็นกล้วยเพราะมันถูกสุด
<laughs> งั้นจะเป็นผึ้งละกัน
งั้นผมเป็นกล้วย
นี่น่ารักสุดๆเอ้ยดูฉันเด้
อ๋อ พี่ร็อคดูผมดิ กินกล้วยไหมคะ
<laughs> เฮ้ยหมาโง่แต่ฉันก็อยากเป็นแมงมุมมังกรน่ะ
มันต้องใช้ Robux นะพี่ร็อค
ไม่เป็นไรงั้นให้พี่ชายตัดต่อตัดต่อหน้าเราเข้าไปอยู่ใน skin ละกัน
โอ้สุดยอดเลยฮะพี่ชายตัดต่อเสกพี่ร็อคให้ไปอยู่ในนั้นทีฮะผมอยากเป็น angel นี่ไง
อ่ะจัดไปอ่ะพี่ชายตัดต่อ
ชิงชึง
<laughs>
หลอกตัวเองมากเลยฮะพี่ร็อค นั่นแหละฮะทุกคนการเป็นแมงมุมของหมาและก็พี่ร็อคถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บาย